ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรก็จะมาพามาชมนะครับ สมุนไพรแฮมนะฮะแฮมมีด้วยกัน2ชนิดนะครับ มีแฮมเขียวกับแฮมเหลือง วันนี้เราจะพามาชม แฮมเหลืองนะครับ แฮมเขียวก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ชมทีหลังนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเนี่ยฮะแฮมเหลืองนะครับ ลักษณะของแฮมเหลืองจะมีสีเหลืองแบบนี้ ตอนนี้ยังไม่แห้งนะครับ ส่วนถ้าแห้งแล้วจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะสับนะนี่คือแฮมเหลือง แฮมเหลืองนะฮะจะเป็นไม้เถาลักษณะตุ่มนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตุ่มก็จะมีข้ออย่างนี้นะครับ อันนี้คือแฮมเหลืองนั่นเอง ส่วนแฮมเขียวนะครับ จะไม่มีตุ่มไม่มีตุ่มมีข้อแบบนี้ เป็นเถาตรงเลยนะครับ เป็นไม้เถารอเลื้อยนะ หน้าตัดก็จะมีลักษณะลาย ใกล้ๆนะครับแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นคล้ายๆกับบอระเพ็ดนะฮะ เป็นสะเก็ดเป็นตุ่มนะฮะแบบนี้เหมือนบอระเพ็ดนะครับ ส่วนแฮมนะฮะเป็นสมุนไพรที่ <coughs> ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ ลดเบาหวานนะฮะความดันไขมันได้ดีนะฮะ เป็นสมุนไพรที่สามารถนำมาต้มประกอบรวมนะฮะ แล้วก็วิธีการต้มนะครับ ใช้แฮมนะฮะประมาณ <coughs> เราหั่นเป็นแบบนี้นะครับ เราหั่นเป็นแว่นแล้วแบบนี้ประมาณ5แผ่นแบบนี้นะครับ เนี่ย5แผ่นแบบนี้นำมาต้มรวมกับ อ้อยแดงนะฮะ3ข้อนะครับ แล้วก็ใบเตย3ใบ น้ำ2ลิตรครึ่ง ต้มแค่พอเดือดนะครับ แล้วก็ดื่มเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารนะครับ <coughs> คนที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตมีด้วยกัน5ระยะ 1 2 3 4 5นะฮะมี5ระยะ ส่วนระยะที่หนักที่สุดก็คือระยะที่4กับระยะที่5นะฮะระยะที่4กับที่5ก็คือความหมายก็จะมีอาการ คันตามร่างกาย มีอาการบวมน้ำนะครับ แล้วก็ฉี่เป็นฟองนะฮะ ถ้าใครมีลักษณะอาการบวมน้ำแล้ว เราก็ต้องงดน้ำทันที ทานน้ำแค่วันละไม่เกิน700 ซีซีนะครับ แต่ถ้าหายบวมแล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นไปใหม่ได้โดยใช้ดื่ม 700 800 900 หรือ 1 ลิตร หรือ 1 ลิตรครึ่งขึ้นไปได้ครับ ถ้าบวมน้ำแล้วก็ลดลงมานะครับ อันนี้คือวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการคันตามร่างกายนะฮะ คือค่าของเสียไม่ได้ถูกขับออกมา มันก็จะเข้าไปในผิวหนังนะฮะ เข้าไปในกระแสเลือดเราก็จะทำให้เรามีอาการคันตัวดำนะฮะ คันตามแขนนะฮะ คันตามขาตามเนื้ออ่อนๆนะครับ ก็จะมีอาการคัน หน้าตาก็จะบวมตาเหลืองตัวเหลืองนะครับ อันนี้คือเป็นค่าไตที่ระยะ 4-5 จะเป็นระยะที่อันตรายแล้ว หรือเป็นระยะที่ต้องรอฟอกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราทาน สมุนไพรพวกนี้แล้วนะครับ ก็จะช่วยขับของเสียออกมา ทำให้ค่าไตเราดีขึ้นนะฮะ ทำให้ค่า GFR ทำให้ค่าบันนะครับ ค่าไตรกลีเซอไรด์ LDL ของเรานะ ดีขึ้นทุกอย่างเลยนะครับนะฮะ นี่คือแฮมที่ช่วยรักษาเกี่ยวกับโรคไต หรือผู้ป่วยที่มีน้ำตาลขึ้นสูงนะฮะ คือเบาหวานนะ น้ำตาลสูง เราก็สามารถทานแฮมน้ำตาลจะลดลงมานะครับ แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตนะฮะก็ไม่ควรทานของฝาดนะฮะของหมักนะครับของดองแล้วก็ อาหารทะเลที่ตากแห้งหรือที่แห้งแล้วไม่ควรทานแต่ถ้ากุ้งนะฮะทานได้ปลาหมึกสดทานได้แต่ก็อย่าทานเยอะทานปริมาณที่พอดีนะฮะแล้วก็เนื้อสัตว์ใหญ่ไม่ควรทานนะครับอย่างเช่นเนื้อวัวนะฮะเนื้อหมูนะฮะไม่ควรทานไก่ก็พอทานได้นะฮะ แต่คนที่เป็นโรคไตนะฮะจะมาประกอบด้วยกันหลายโรคนะครับเป็นแพ็กเกจเลยนะครับไตเบาหวานความดันไขมันต่อมลูกหมากเกาต์จะมาด้วยกัน7โรคด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับโดยการทานสมุนไพรบ้างแล้วก็ควบคุมตัวเองนะ คนที่เป็นโรคไตก็ไม่ควรออกกำลังกายนะครับเพราะถ้าออกกำลังกายแล้วมันจะทำให้เราขาบวมหรือว่าคนที่เดินทางไกลๆนะฮะนั่งหย่อนขานานๆก็จะมีอาการบวมเท้าหรือเท้าบวมนั่นเองนะฮะแล้วก็เวลาเดินทางไกลเราก็เอาขามาพาดบนเก้าอี้สูงๆหน่อยนะให้เลือดไหลกลับมานะประมาณวันละประมาณ5นาทีถ้าเดินทางไกลนะครับถ้าไม่เดินทางไกลก็ไม่เป็นไรถ้าใครมีอาการบวมก็ทำแบบนี้นะครับลดน้ำเอาขาไว้สูงๆก็จะช่วยได้นะครับอันนี้คือ การดูแลสุขภาพด้วย วิธีการ ต้มสมุนไพรดื่มเพราะว่าแฮมเนี่ยใช้วิธีการต้มนะครับไม่ได้ดองนะครับใช้วิธีการต้มทานแฮมนี่เป็นสมุนไพรที่หายากแล้วเป็นพืชท้องถิ่นเป็นเถาไม้รอเลื้อยนะฮะสามารถต้มได้แฮมนี่สามารถเข้าได้หลายตำรับยาเป็นยาประกอบอย่างเช่นสามารถประกอบเข้ายาโรคมะเร็งนะฮะสามารถประกอบเข้ายาโรคสะเก็ดเงินสามารถประกอบเข้ายาโรคเอดส์โรคไตความดันเกาต์ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากสอบถามข้อมูลการรักษาโรคต่างๆหรือว่าการดูแลสุขภาพของเราตัวเราเองนะครับที่ผู้ป่วยนะครับที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการโรคไตนะเบาหวานก็สามารถโทรมาปรึกษาอาจารย์สุชาติได้นะครับในเบอร์ 098 นะครับ 353 6984 นะครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ว่าการดูแลสุขภาพดูแลยังไงนะทำยังไงถึงให้โรคได้อยู่กับเราเราสามารถอยู่กับโรคตรงนี้ได้จุดนี้ได้นะการรักษาสุขภาพของเรานะแล้วก็เรื่องสมุนไพรต่างๆอยากสอบถามข้อมูล โทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ